ซึ่งความบ่อยครั้งเนี่ยต่างๆก็ยิ่งกลายเป็นปัจจัยเนี่ย จนจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยผ่านเครือข่ายเด็กและเยาวชนแกนนำเด็กและเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยั่งยืนในการจัดการเครือข่ายอีกด้วยนะครับนี่คือความเป็นมาของโครงการและก็วัตถุประสงค์และก็เป้าหมายหลักๆของโครงการที่จะเกิดขึ้น
ทุกคนเลยวันก่อนครูอย่างที่บอกครูสอนอยู่ที่จุฬาลูกศิษย์บอกเออเดี๋ยวอาจารย์เรื่องกันพวกกันบ้านงานวิจัยอะไรเนี่ยอะไรก็
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมชื่อนายซอลาฮุดดินมาฮิเละหรือชื่อเล่นชื่อดีนครับเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเครือข่ายจังหวัดปัตตานีครับขอบคุณครับ
ใครจะทำอะไรส่วนของยารันก็เดี๋ยวก็จะมีการเลี้ยงปลาเกี่ยวกับการเกษตรครับ
ของเยาวชนเยาวชนที่ทำ ธุรกิจของเขาเองครับก็ก็เป็นกลุ่มในหมู่บ้านครับ แล้วก็ เราก็คิดว่าในหมู่บ้านของเรานี่ก็ ก็จะเปิดอะไรอะ ร้านทั่วไปครับร้านตัดผม แล้วก็
เอาตั้งแต่อายุ สิบสาม สิบสี่ที่ยังไม่ได้อบรมก็จัดให้เข้าอบรมที่จังหวัด แล้วก็ได้จัดให้มีการอบรมครับ
ส่วนของจังหวัดปัตตานีเลย
เราต้องเข้าใจว่าเด็กเยาวชนบ้านเราในปัตตานีนี่ครับจะบอกว่าเขาอะ มีหลายด้านเราก็คิดว่าหนึ่ง ทำไมเขาไม่มีการศึกษา เราต้องใช้คำว่าบางทีในฐานะของเขาก็ไม่มีเงิน สองคือจะมีเยาวชนอีกรุ่นหนึ่งก็คือเยาวชนที่มีโอกาสแต่ไม่อยากจะเรียน ในจังหวัดปัตตานีเนี่ย น้องบาสไปเช่าที่ปัตตานีเพลสที่เต็นท์ที่เห็นนะครับถ้าเยาวชนในจังหวัดปัตตานีมีอะไรที่เราเรียนจบหรือว่าเรียนเค้กเรียนอะไรก็แล้วแต่อยากมีรายได้พิเศษมาเจอน้องบาสได้นะครับนี่คือโอกาสให้เยาวชนที่ว่าอยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับได้ทำงานได้มีเงินเก็บไว้นี่คือความคิดเห็นของน้องบาสครับครับขอบคุณมากครับ
เปิดโอกาสให้กับน้องๆคุณฟังที่ฟังอยู่อยากคนนึงอยากจะเป็นดีเจไงแต่ไม่มีโอกาสผมยังไม่ยังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยจะทำยังไง ก็มาเป็นเครือข่ายกับเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องสมัครอะไรครับเพียงแค่ฟังรายการของเราแล้วก็เวลาเราทำกิจกรรมอย่างเงี้ยมาเป็นทีมงานอย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังที่แขวนป้ายอยู่นะครับไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่หลักอะไรทุกคนก็เรียนหนังสืออยู่ครับวันนี้วันอาทิตย์ไม่ไม่เรียนหนังสือเราจะมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ นะครับอันนี้คือเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับทุกคน จะเปิดโอกาสให้กับอีกหลายๆคนนะที่ มีความฝันอยากจะเป็นแบบนี้แต่ไม่มีพื้นที่นะครับมามาคุยกันมาทำแบบเราได้เลยนะครับ
คิดอย่างนี้คือพวกเราเนี่ยตอนนี้จะตัดคือจะจะตั้งองค์กรเราคิดจะทำโครงการเกี่ยวกับเด็กน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะทำโครงการที่เราคิดจะเอาเด็กตัวเล็กๆเพราะว่าเราจะหัดเด็กตั้งแต่เล็กๆเราไม่หัดตอนโตเพราะตอนโตเนี่ยใช่เพราะตอนโตมันหัดยากมันแข็งแล้ว
ก็คือว่าอยากให้ประธานตำบลทุกท่านที่มาในฟังวันนี้อยากให้กลับไปประชาสัมพันธ์ให้กับเยาวชนหรือหมู่บ้านตัวเองว่าเรากำลังเปิดฝึกอบรมหลักสูตรสิบห้าวันให้เปิดโอกาสให้วัยรุ่นที่ไม่มีงานทำหรือเร่ร่อนอยู่ตอนนี้อยากให้เข้ามาเข้าร่วมโครงการนี้หลักสูตรสิบห้าวันเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองและครอบครัวและสร้างรายได้กับตัวเองและครอบครัว
ก็คือนโยบายของกลุ่มทำดีมีอาชีพของเราก็คือดึงเยาวชนจากที่เคยมั่วสุมยาเสพติดให้ออกมาห่างจากตรงจุดนั้น
แต่แต่ถ้าเราเอาวิธีการแบบว่าเอา เยาวชนมาช่วยไม่ใช่ผู้นำในสังในชุมชนมาช่วยประชาชนมาช่วยชุมชนของเรา สิ่งนี้ก็จะสำเร็จมากกว่าค่ะ
ผมคนหนึ่งนะครับเมื่อก่อนที่ติดยาเสพติดมาก่อน แยกบ้านก็เป็นกลุ่มเสี่ยงจะมีของ สิบสาม สิบสี่ขึ้นไปแบบนี้ครับเราก็สามารถบอกเขาได้ว่า แบบเนี้ยที่เราติดมาเนี่ยครับไปอบรมที่นี่มาเวลาเราเลิกเนี่ยจะมีความสุขมากเลยนะครับความสุขจริงๆนะครับอยู่กับครอบครัวของเรานะครับ
ตอนนี้อย่าว่าแต่เขียน หาคนเขียนตรงนี้อยากอยากจะ ทำโครงการอะไรที่เข้าใจอยู่ ตั้งเป็นปัญหาเลย ทำไมไม่เรียกว่านกเขาอินเดีย
น้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำยา พิเศษ
น้ำยาพิเศษ น้ำยาพิเศษน้ำอ๋อ
มีโครงการส่งเสริมประเพณีพื้นบ้านนะคะศิระค่ะ
อ๋อประดิษฐ์ของจากเก็บของที่ไม่ใช้แล้วอ่ามาสร้างรายได้
โครงการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งโครงการประสานใจชุมชนโครงการร้านน้ำชาชุมชนโครงการธนาคารชุมชนโครงการกอและบ้านเราโครงการพัฒนาเยาวชนรุ่นใจ รุ่นใจใส่ใจท้องถิ่น
เยาวชนคนรักเด็ก โครงการค่ายอาสาทำดี โครงการเยี่ยมญาติชาวบ้าน โครงการนักเรียนเป็นครู โครงการว่าวว่าวบาติก โครงการชีวิตนอกระบบ โครงการหน้าที่ของลูกสู่การเป็นพ่อแม่ โครงการหากคิดจะรัก โครงการครอบครัวอบอุ่น
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง จริงๆแล้วยังมีอีกเยอะนะคะก็คิดว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะของการที่อยากจะให้เยาวชนเนี่ยได้สืบสานสิ่งที่ เป็นสิ่งดีๆของของชุมชนนะคะอาจจะเป็นเรื่องของอาหารขนมพื้นเมืองเรื่องเครื่องแต่งกายเรื่องสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน
โครงการน้องรักษาพี่ น้องรักษาพี่ แล้วก็โครงการห้องสมุดเพื่อนน้องทำดีมีอาชีพ แล้วก็ธนาคารความคิดทำดีมีอาชีพ
บางทีมีของอำเภออย่างเดียวอาจจะไปไม่ถึง ใช่ค่ะ บางทีคนที่ว่า เป็นนิดๆหน่อยๆหรือว่าค่อนข้างจะ ป่วยมากนั้นอาจจะตายได้ แต่ถ้ามีในชุมชนของเรานะคะ เราก็อาจจะมารวดเร็ว แล้วก็บางทีอาจจะถึงแพทย์มือของแพทย์เร็วด้วยค่ะ
ก็คือช่วยชีวิตได้ทันท่วงที
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้วัยรุ่นชอบซิ่งมอเตอร์ไซค์กันเยอะมาก แล้วก็อุบัติเหตุที่ส่วนมากจะเกิดขึ้นค่ะ เขาจะ แข่งรถกัน แล้วก็บางทีเด็กข้ามถนนก็เขามองไม่ทันก็เลยบางทีอาจจะชนกันเลยค่ะ พัฒนาให้เด็กนั้นได้รู้ถึงว่าแต่ก่อนเราก็มีอัลกุรอานแล้วก็ตอนนี้ก็อยากให้ เด็กได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นค่ะ
อายุสิบสี่เพราะว่าจุดเริ่มต้นตั้งแต่อายุสิบสี่
การต่อต้านยาเราก็ดูด้วยว่ากลุ่มนั้นน่ะใครได้โอกาสไหมก็เสริมต่อ ก็เอาดูแล
ถ้าผู้ใหญ่ไม่รู้เนี่ยเพจจะไปทำ Google แล้ว
อ๋อ ถ้าบอกไปหากำนันในทางตึก หมู่บ้านกระบวนการเราถ้าเกิดเราตีไปในมุมมองที่บอกว่าเรามาทำยังไงให้ เยาวชนของเราเนี่ยรู้จักฝึกการคิด ฝึกว่าเราไปดูชุมชนที่เรามีอะไรบ้างเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอะไรที่เป็นปัญหาอยู่อะไรที่มันเหลือใช้อะไรที่มันไม่มีมูลค่าให้มาทำขึ้นมาเนี่ยอ่ะอันนี้อยู่ในโครงการเราไปดูว่ากระบวนกิจกรรมควรจะมีอะไรบ้างควรจะมาเจอกันอาทิตย์ละกี่ครั้งหรือว่าเจอกันแล้วมีควรจะมีเวทีไหม
การทำบ้านศิลปะวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งเพื่ออนุรักษ์ศิลปศิลปะพื้นบ้าน
แต่เราทำยังไงถึงจะให้เขารู้จักใช้ชีวิตในลักษณะที่เป็นลักษณะเปิดเปิดหมดเลยไม่ได้กั้นอะไรเลย
เพราะว่าเกิดมาจากความคิดของพวกเรานะครับเราด้วยร่วมมือ ได้ เขาเรียกว่าได้ ได้ร่วมคิดซึ่งกันและกัน และก็เราก็ได้มอง ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับว่ามีอะไรบ้าง และก็ สะท้อนออกมาเป็นโครงการที่ว่าเราอยากจะทำนะครับ